สวัสดีค่ะ วันนี้จะรีวิวการทำอันนี้นะคะเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะและก่อนอื่นเราต้องใส่น้ำก่อนนะคะ
บีบข้างบน ใส่แค่ถึงขีดพอค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่สีค่ะ สีแดงนะคะ ค่อยๆใส่ โอ้โห เก่งจัง ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
4 ขวบค่ะ
ใส่ให้หมดเลยนะคะ
หอมมาก
หอมมากเลย จริงๆแล้วมันเป็นขนม คนก่อนค่ะ คน ต้องใช้อะไรคนคะ เขามีอะไรมาให้คะ อะไรคะเนี่ย
ช้อนค่ะ
ส้ม
ช้อนค่ะ
ตอนนี้ได้สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
ผสมสีต่อไปเลยค่ะ
ใส่สี
ไม่คนเหรอคะ นั่งลงสิคะ ตอนนี้กำลังทำการทดลอง วิทยาศาสตร์ ต้องใส่อะไรก่อนคะ
เหลืองค่ะ
ก่อนใส่ผงต้องทำอะไรคะ
ต้องใส่น้ำค่ะ ใส่ผสมสี ให้ค่ะแกะให้หน่อย
ใส่สีอะไรคะ
เหลืองค่ะ
แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็จะผสมสีให้ได้สีหลายๆสีในช่องนี้ก่อนนะคะ ผสมสีก่อนค่ะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ ดูดสีแดงผสมสีฟ้าได้สีอะไรนะ ใส่ในช่องเดียวกัน สีแดงผสมสีฟ้า ไม่ต้องใส่เยอะมากลูก แล้วก็ผสมสีฟ้า ไม่ต้องใส่เยอะมาก เอาสีแดงผสมสีฟ้าได้สีอะไร ได้สีอะไรลูก ได้
ได้สีม่วง
โอเค ต่อไปสีแดงผสมสีเหลือง สีแดงช่องนั้นน่ะ ผสมสีเหลือง ผสมสีเหลือง ได้สีอะไรคะ กลายเป็นสีอะไร
สีส้ม
โอ้ สีส้ม ต่อไปสีเหลืองผสมสีบลู ได้สีอะไร
ได้สีเขียว
โอ้ เอาสามสีผสมกันเลยสิ ได้สีอะไรเนาะ ได้สีอะไรคะ
ได้สีน้ำตาล
อ๋อ ได้สีน้ำตาล แล้วลองเอาสีส้มผสมสีเขียวสิ ได้สีอะไร สีส้ม สีส้ม
ขอเอาสีน้ำตาลก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
สีน้ำตาลอ่อน
อ๋อ ไหนลองสีส้มดิคะ
ฮะ
สีอะไรอ่ะ
ดู
สีอะไรอ่ะ
ดู
สีน้ำตาลอมส้มอ่ะ เอาสีเขียวอีกหน่อยที่สีเขียวน้อยเกินไป ทำยังไงให้ได้สีเขียว ไม่ใช่ หมายถึงว่าผสมสีเขียวให้ได้เยอะขึ้นอีกอ่ะ สีเหลืองผสมสีฟ้า เฮ้ย
กลายเป็นสีเขียวเลย
กลายเป็นสีเขียวในหลอดเลยเหรอ โอ้
โอ้โห
มันทำไมคะ มันทำไม
มันเป็นหกเลย
ฮะ
มันจะหก
มันตลกเหรอ งงเลยอ่ะ
เลยเป็นสีเขียวได้เลย
ทำไมถึงกลายเป็นสีม่วงได้ล่ะคะ เพราะอะไรคะ อ๋อ สีม่วงเหมือนกันนะคะ มันยังมีผงอยู่อีกหน่อยไหม
แต่ไม่ต้องใส่อันนี้ ให้ขอแกะให้หน่อย
ใส่สีเขียวอันนี้ไว้ที่ไหนคะ จริงๆแล้วพวกนี้คือเยลลี่ที่แบบว่าผสมน้ำ อันนี้ใส่ไว้ช่องไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
ช่องที่ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยมันเยี่ยมมากอะทำไมลองจับดูสิ
มันเป็นผง แล้วก็แกะแม่พิมพ์ออกมาค่ะ
แกะไม่พิมพ์ก่อน นี่
เอารูปอะไรก่อนดี
ก็มี
ใส่ไว้ในช่องสีขาวใหญ่ๆเลย ไม่เอาเนี่ย เอา กดลงไป กดลงไป โอเค แล้วก็ดูดสีขึ้นมา หยดใส่ลงไปในแม่พิมพ์ สีอะไรก็ได้ที่หนูชอบ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง เอาแม่พิมพ์อันอื่นออกมา ทำแบบเดียวกัน อันนี้รูปอะไรคะ แม่พิมพ์รูปอะไรคะ แม่พิมพ์รูปอะไรคะ
ขอสีเหลืองได้ไหม
ได้เลยค่ะ แล้วแต่หนูเลยลูก หนูอย่าขยับแม่พิมพ์สิ ไม่งั้นมันจะเบี้ยวนะ โอเค แล้วเราก็ต้องรอ ระหว่างรอแกะแม่พิมพ์อันอื่นๆออกมาก่อน สนุกไหมคะ เก่งมาก แกะแม่พิมพ์อันอื่นออกมาก่อนเร็ว
ไม่ลองชิม
เปรี้ยวเหรอ ทำไมอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ลองชิมจิ
เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวอ่ะ แสดงว่าเยลลี่มันต้องเปรี้ยวแน่เลย เราเอานี้ใส่ลงไปในแม่พิมพ์ได้ไหม ดูซิแบบไม่อยากรู้จังเลยมันจะเป็นอะไร เปรี้ยว เอาชอบซะงั้น อร่อย <laughs> เป็นเยลลี่นะคะ ขนมญี่ปุ่น ซองมันหายไปไหนไม่รู้
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
แต่มันเปรี้ยวนิดนึง แต่มันเปรี้ยวนิดนึง
อืม
แต่มันอร่อยขึ้นอีก
เหรอ หนูเริ่มกินอะไรแปลกๆใหม่ๆได้แล้ว
จัดเอาจุ่มเยลลี่ เอาจุ่มเยลลี่ก็อร่อยนะ
หรอ อีก5 วันก็4 ขวบแล้วนะเราอะ4 ขวบเต็ม5 วันอีก5 วัน เออตกลงไม่ทดลองแล้วเหรอคะกินอย่างเดียวแล้วเหรอคะ ไม่ทดลองแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ กดได้หรือยัง
เฮ้ย เฮ้ยมันติดพิมพ์ออกมา เอาซ่อมดันเอาซ่อมดัน เดี๋ยวสินี่เอาซ่อมดันนี่ เฮ้ยมันแข็งโป๊กโป๊กเลย มันกลายเป็นเยลลี่รูปอะไรอันนี้รูปอะไรคะ
แป๊บนึง
เอ้ยได้แล้ว
ไออาจารย์มาลองสิ
เอาจานมาลองเหรอ เป็นเยลลี่รูปอะไรนะอันนี้ นี่เห็นไหมกลายเป็นเยลลี่จริงๆเป็นรูป ลูกอม อ่ะกินต่ออีก ไม่ทำแล้วเหรอ เรายังมีแม่พิมพ์อีกเต็มเลยนะอีกตั้ง3 อันนะ อ่ะหนูลองชิมอันที่เสร็จแล้วสิ หนู เนี่ยอันเนี้ย ลองชิมดูซิเป็นยังไงบ้าง เคี้ยวเลย เคี้ยวเยอะๆ เมื่อก่อนไม่กินนะตอนนี้เริ่มกินแล้ว อ่ะแกะ ดันดันออกมา เปรี้ยว
เราไม่ลองกินด้วยสิ
อันนี้เป็นรูปแอปเปิล
ไม่ลองกินดูสิ ว่ามันอร่อยอ่ะ
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปญี่ปุ่นต้องไปซื้ออีก ถ้าขนมญี่ปุ่นนี่ถ้าประเทศญี่ปุ่นจะถูกกว่าประเทศไทยแบบประมาณแบบ หลายเท่าอ่ะ เพราะว่าเขาเอาเงินเยนมาเป็นเงินไทยเลย อันนั้นประมาณ100กว่าเยนใช่ปะพอมาถึงเมืองไทยก็100กว่าบาท เปลี่ยนจากเยนเป็นไทย หนูหนูอย่าเอามือเช็ดเสื้อ เสื้อเปื้อนหมดแล้ว
เอารูป teddy bear teddy bear คืออ่างเรา
หมามีบอกว่าอย่าเอามือเช็ดเสื้อ นี่เอาเช็ดนี่ เช็ดทิชชู่นี่ อ่ะใส่สีเอาสีอะไรดี teddy bear teddy bear สีน้ำตาลไหม
ไม่เอา
เอาพี่หมียังสีน้ำตาลเลย อันนี้เป็นรูปแอปเปิ้ลนะคะ
อย่าเอาไปโชว์ใกล้ๆ
ทำไมล่ะ ก็เขาจะได้เห็นไง นี่แอปเปิ้ลนะคะ ลองชิมดูค่ะ
ไม่ค่ะหนูทำจิตไม่ได้ก่อน
ตอนนี้กำลังทำรูปอะไรคะ teddy bear
เทดดี้แบร์สวยไหมคะ
สีอะไรคะ
ไม่ค่ะเทดดี้แบร์สวยไหมอ่ะ
สวยค่ะ สีอะไรคะ
ดู
บอกว่าอย่าเช็ดเสื้อ ให้เช็ดทิชชู่ <laughs> ยิ้มหวานเลย
นี่ค่ะเทดดี้แบร์สวยไหมอ่ะ
สวยค่ะ
ดูใกล้ๆสิ
สวย ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ teddy bear ของหนูค่ะ
ดูสิ
โอ้สวยจังเลยค่ะ
สวยอ่ะถ้าหนูผสมสีอ่ะ
ผสมสีอะไรคะ ได้สีนี้ เอาสีอะไรผสมกันนะคะ เฮ้ย แข็งแล้วเหรอ เฮ้ย แข็งเร็วจังอะ ได้แล้วนะคะ teddy bear เช็ดทิชชู่ค่ะ Teddy bear ไหนนะ อยู่ไหนนะ เอาหายไปไหนเนาะอ๋ออยู่นี่ไง
อยู่นี่ไง คำหน้าอยู่
อ่ะ คว่ำหน้าอยู่ โอเค
เอารถไฟอ่ะ
อ่ะ เอารถไฟได้เลย ลองเอาหลายๆสีสิ เอารถไฟหลายๆสีได้ไหม จริงๆมันแข็งขึ้นอยู่กับผงสีขาวอันนี้เลยนะ ซองนี้ อ่านไม่ออก มันแข็งเพราะผงอันนี้เลย อะไรจ๊ะ ทำเลยจ้ะ ตามสบายจ้ะลูกจ๋า ตอนนี้เรากำลังทำเยลลี่นะคะ รูปอะไรนะคะ เยลลี่รูปอะไรนะคะ โอ้ ว้าว เป็นเรนโบว์เลยอะ ทำเยลลี่รูปอะไรนะคะ น้องทำรถไฟเรนโบว์ ว้าว ว้าว <laughs> น้องทำรถไฟเรนโบว์ เอ้า ยังไม่เสร็จสิ ตรงฐานรถไฟไม่มีเลย ตรงล้อมันตรงเนี้ย มันยังเป็นสีขาวอยู่เลยอะ
จริงด้วย
ต้องใส่สีเข้าไปอีก ตรงล้อมันน่ะ โอเคได้แล้ว เนี่ย แล้วก็รอแป๊บนึง ถ้าหนูใส่น้ำเยอะหนูต้องรอนานนะ เพราะว่า เอ้า ถ้าหนูใส่น้ำเยอะหนูต้องรอนานนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าอะไร
กดออก
กอดอกทำไมอ่ะ ใครสอนให้กอดอก
คุณกูแป้ง
เนาะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย นาฬิกา กี่โมงแล้วคะ ใกล้จะหมดเวลายัง
2 โมง
โอ้ เหรอครูแป้งสอนให้กอดอกแบบนี้เหรอคะ สอนกอดอกทำไมคะ
เขาว่าต้องรอคุณครูแป้ง
อ๋อ แล้วยังไงต่อคะ
จึงออกมา
ยังเลยยังเป็นน้ำอยู่เลย มันมีเอาผงใส่เข้าไปหน่อย มันจะได้แห้งไวๆ อ่ะหนูตักผงใส่ลงไป โรยลงไปบนข้างบน เพราะว่าหนูใส่น้ำเยอะเกินไป หนูต้องเอาผงมันใส่ลงไปข้างบน อ่ะ หนูอย่าเพิ่งเอาขึ้น หนูเอาผงโรย เอาผงโรยด้านบนก่อน
โอเคค่ะ
โรยให้ทั่วๆเลย ให้เอาโรยรถไฟเราไม่ได้ให้ชิม
ขนมชิมนะ ไม่เอาช้อนเลย
เฮ้ยนะเกลียด ไม่ได้ นั่นมันหมานะ
ชิมก็ยัง
จบการรีวิวแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนดู
เอา
เห็นไหมหมอมีบอกแล้ว เนี่ย ไม่รอ เละเลย
ไม่ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ออกนิดเดียว
บ๊ายบายค่ะ เลิฟเลิฟอ่ะ
I love you. I love you. I love you อ่ะ